วันนี้เรามาอยู่กับ Mazda 2 รุ่น 1.3C นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในว่ามีอะไรให้มาใหม่บ้างนะคะ ค่ะ อันนี้ส่วนหน้าจอภายในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประกอบไปด้วยหน้าจอขนาด 7 นิ้ว และสามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้อย่างสะดวกง่ายดาย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการตกแต่งนะคะ คอนโซลหน้าแดชบอร์ดก็จะเป็น พลาสติกขึ้นรูปลาย Kevlar ค่ะ มีมาให้แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นระบบแอร์แบบอัตโนมัตินะคะ มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น และมีช่องเก็บของที่กว้างขวาง และมีช่อง USB 2 ช่องสามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้อย่างง่าย ตัวเบาะภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าที่ระบายอากาศได้ดีค่ะ เป็นที่นั่งที่โอบกระชับกับสรีระร่างกายของมนุษย์นะคะ ซึ่งทาง Mazda ออกแบบอย่างเป็นพิเศษค่ะ ตามสไตล์โคโดดีไซน์ค่ะ พอพูดถึงภายในกันไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันนะคะว่า Mazda 2 ตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED นะคะ ให้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวคู่หน้ามาให้แบบนี้เลย ตัวกระจังหน้าเรานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Signature Wing ห้าเหลี่ยมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตรง ช่องระบายอากาศด้านหน้าจะเป็นแบบ Diamond Grille สีเทาด้านๆนะคะ ก็จะดูสปอร์ตอารมณ์ดิบแบบสไตล์ล็อบๆค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv 1.3 cc ค่ะ ให้แรงม้าสูงสุด 93 แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุด 123 นิวตันเมตร ในส่วนของท้ายรถนะคะ เราก็จะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 4 จุด พร้อมกล้องมองหลังขณะถอยหลังมาให้ด้วยค่ะตรงนี้ สำหรับ Mazda 2 รุ่น 1.3C นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 29,900 บาท หรือจะเลือกผ่อนเริ่มต้นที่ 6,565 บาท สำหรับท่านใดที่สนใจ หรือต้องการทดลองขับนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม Mazda ชูเกียรติยนต์หาดใหญ่ได้ทุกสาขาค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ